ต่อครับ อันนี้เหมือนว่าเธออ่านรู้เรื่องแล้วแสดงว่าเอาหนักผักกับสับปะรด
เอา
ผักกับรสมาบวกกันอ่ะบวกกัน จะบวกกันก่อนก็ได้เอาสามส่วนสิบบวกกับเลขอะไร
หก
หกส่วน
หกสิบส่วน
สิบอยากรู้ว่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับ จำได้ไหมสามส่วนสิบบวกหกส่วนสิบได้เท่าไหร่ คำว่าสามส่วนสิบหมายถึงอะไร ขึ้นจะแทรกทำไมนักหนาเนี่ยงงอ่ะ สามส่วนสิบบวก เป็นเท่าไหร่ครับ สามส่วนสิบหมายถึงอะไร